มาครับผมเน็กโทราเอ้ยวงฟ้าตรงนี้เลยเพื่อนโดดเลยปะ
ตรงนี้โต้ตอบได้
โดดเลยเพื่อนโดดเลยเบอร์หนึ่งโดดเลยครับโอ้โหไม่โดดว่ะเฮ้ยโดดละโอ้โหเพื่อนโดดช้าจัดจะทันเขาเหรอเนี่ยเฮ้ยแล้วลงจริงวะนึกว่าจะไม่ลงแล้วแล้วเพื่อนลงช้าเกินอ่ะแบบโคตรเยอะบอกเลยเยอะจริงอุ้ยแล้วเขาเปิดละปืนปืนปืนอยู่ไหนแม็กสิบแม็กสิบเดี๋ยวผมจะดักนะมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยโทก้อนไอ้เหี้ยโทก้อนตรงนี้
ช่วยด้วย
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิผมมีโทก้อนขึ้นมาดิขึ้นมาก็ตายอ่ะแค่นี้ล่ะนั่นไงเห็นปะทุกคนเห็นปะเห็นปะข้างบ้านอ่ะ
ไปตรงนั้น
ผมมีสูตรผมมีสูตรเอาล่วงไปแล้วเพื่อนยิงสวยเลยว่ะอยู่ข้างบนนะไปไหนละนี่ไงล่วงไปดิอุ้ยโอ้สวยเพื่อนตัวเดียวตัวเดียวเฮ้ยมาชุบกันว่ะโอเคชุบผมชุบผมชุบผม
ขอบคุณนะ
นี่ไงเต็มหัวอุ้ยมันลุกได้เรียบร้อยหมดตี้โอเคเกือบไปแล้วดีนะเพื่อนโหดเพื่อนโหดนะผมพลาดจัดเอ้ยด้านหลังนะอุ้ยแล้วปืนลั่นอย่าฟ้าอย่าฟ้าพันยาก่อนเพื่อนหรือจะเอาเลยเอาเลยก็ได้นะไม่ได้หวั่นอยู่ละข้างล่างนะข้างล่างนั่นไงไปแล้วครับไปไหนพ่อหนุ่ม
กิลคูลดาวอยู่
โอ้ยชิบหายล่วงไปดีมันยิงมาจากทางนั้นนะบนบ้านนั้นหรือเปล่ายังไง
Triple kill.
อ๋อนี่ไงตรงหินนี่เลยหวานเจี๊ยบบอกเลยกระสุนนี่ไงแดงๆครับผมไปไหนละไอตัวนี้มันยิงผม
Quadra kill.
ออกไปไหนเพื่อนยิงตายแล้วเหรอเฮ้ยแล้วเพื่อนยิงตายแล้วน่าจะใช่นะ เฮ้ยหมดแล้วเหรอแล้วตี้ผมโหดจัดไงไม่ตายสักคนด้วย มีตัวข้างหน้านี่ไง เห็นปะ มามาผมมาขอแดงๆหน่อยปะ โอ้โหผมยิงไม่โดนหัวเลย ผมเออจ้า อุ้ย เพื่อนมัน โอ้ยผมตายมันดาวละเดี๋ยวเบอร์หนึ่ง นี่ยังไงเบอร์หนึ่งเฮ้ยเบอร์หนึ่งซ้ำไปแล้ว มันไม่ใช่ดิมันคุณภาพหรือเปล่าวะไม่ได้คิวเพิ่ม ยังไงเบอร์หนึ่ง โอ้โหผมผมผมประมาทเขาจัดเลย ผมตาย นี่ไงเพื่อนมาแล้วเอ้ยสวยเพื่อนช่วยผมทัน มาเดี๋ยวลงมาแก้แค้น อยู่ไหน โอ้โหเอ้ยนี่ไงแล้วยิงละ ผมประมาทเขาจัดเลยนึกว่ามีตัวเดียว แล้วผมก็ตายว่ะ ตรงไหนวะนี่ไงตรงนี้เลย ทำไรเพื่อนฮะทำไรอ่ะนี่ไงเหลืองๆ
ฉันมีสิ่งนี้
นี่ไงเรียบร้อย ไม่ได้ไหวแค่นี้แหละ
Dominating.
เก็บปืนก่อนเพื่อนเก็บปืนก่อน
เยี่ยมเลย
ไปไหนละหมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ ขอ เอ็ม โฟร์ คืนนะเพื่อน โทก้อนล่ะไม่มีละ
ของอยู่นี่
โทก้อนผมหายเฮ้ยสกาสามอยู่ไหนวะ
อยากได้อ่ะ
กับเพื่อนเบอร์สามขอนะเพื่อนขอนะขอนะ นี่ไงสกาเอ้า นี่มันสกาหนึ่ง โอ้ยอะไรวะเพื่อนเพื่อนต้มผม นี้ไม่มีด้วยสกา ไม่มีสกาด้วย ไม่เป็นไรสกาหนึ่งก็เล่นได้ครับ มีตัวข้างหน้าหรือเปล่าเห็นไอวอ ไอวอตรงนั้นนะ มีด้วยวะ แล้วมีแล้วมีผมไปเลย ไม่สนเพื่อนละ แล้วเพื่อนยิงแล้ว นี่ไง สีโซเนียนะ บอกเลยโซเนียโคตรเยอะถึงมันจะโดน nerf คนก็ยังเล่นอยู่ดี มันเอ๋อจังอ่ะพวกนี้
Unstoppable!
โอ้ยเพื่อนรักผม ยิงตั้งนาน เมื่อกี้โทรก็ร้อยเมตรทุกคนเห็นปะ บอกเลยเออจัดเล่นเฮียอะไรไม่รู้
Rampage!
นั่นไงมีตัวอีก เอ้าตายไปแล้ว เฮ้ยแล้วเพื่อนดีจัดเพื่อนโหดจัดด้วย เพื่อนยิงโหดจัดเลยว่ะยิงตายไม่ยั้งเลย ไม่มีเครื่องดีดว่ะเข้าวงยากจัด
ของอยู่นี่
โอ้ย ร้อยนัดอยู่ตรงนี้นะ เอาปะ ขอลองแล้วกันทุกคน มาร้อยนัดเจาะไอวอลรัว ให้เพื่อนฮิวให้ผม มีตัวข้างหน้าหรือเปล่า เพื่อนยิงแบบนี้ต้องมีแน่วะนั่นไง เห็นปะ ยิงไม่ได้โอ้ยมันเอาสโคปสองมาให้ผม ชิบหายแล้วมีสโคปสี่แต่ผมไม่เอา เยี่ยมจริงๆเลย มันอยู่ตรงนั้นนะผมเห็นอยู่เมื่อกี้ วิ่งโดดๆไปแบบนี้แหละห้าวจัดเลยไง เฮ้ยเบอร์หนึ่งดีดไปว่ะ นี่มีตัวบนนี้ แล้วเปิดเบอร์หนึ่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นไปเลย โอ้ยแล้วล่วง เพื่อนล่วงเลยว่ะ ตรงไหนวะ อุ้ยตก จะชุบตัวเอง อุ้ยโคตรลนนะเมื่อกี้ผมไม่น่าไปนั่งยิงเลยถ้ามันยิงโดนหัวผมผมตายเลยนะใช่ปะ ผมเล่นโง่จัด ตัวนี้มีสกาอัพหนึ่ง เอาสกาแล้วกันทุกคนไม่ได้ละร้อยนัด มีตัวโอ๊ย เออชุบแหน่ชุบอยู่ครับใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวผม
ศัตรูอยู่ข้างหน้า
ผมชุบแน่นอนผมชุบแน่นอน มาช่วยช่วยช่วยอัพก่อน หนึ่งสอง โอเค ตัวมาหรือเปล่ามีเสียง จริงจริงตัวมา เต็มหัว อะไรจะเอาเคียวฟันผม
Killing spree.
ตายหลังไอ้วอ โอ้ย ตายหลังไอ้วอเหลือเบอร์หนึ่ง เหลือคนเดียวเพื่อนตายหมดเลย ทำไมผมตายหลังไอ้วอได้วะผมงง มันลงมาใหม่โอ้โหเยอะจัด จะไหวไหมเนี่ยเพื่อน ผมเล่นประมาทเองเลยวะ มาแล้วมาแล้วมีเสียงมีเสียงยังไง ยู เอ พี ใส่หัวดาว ตายพร้อมกัน เรียบร้อย โคตรรั่วตายพร้อมกันเลย ดาวพร้อมกันแบบเป๊ะๆมาดูกัน เฮ้ยผมบวกเจ็ดสิบสองวันที่สามนะนี่ไง แพลทินัม IV ขึ้น Diamond หนึ่งแล้วว่า โอเคขึ้น Diamond เลยอย่างดีนะ ตาแรกของวันด้วยดูดิบวกยี่สิบตาแรกของวันนะครับผม ตอนนี้ผมเก็บไปสิบ kill เลย ธรรมดาที่ไหน เก็บตั้งสิบ kill แล้วผมตายโง่จัดแถมตายกี่ครั้งวะ ดาวน่าจะดาวหนึ่งครั้งหรือเปล่าสองครั้งสามครั้งแต่ว่าตายสองหรือยังไงไม่รู้จำไม่ได้คลิปนี้ประมาณนี้ผมได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบาย